สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ OverclockZone ที วี กับเก้ค่ะ
ครับผมฟลุคครับ
ค่ะ พบกับเก้แล้วก็พี่ฟุก แสดงว่าต้องมีอะไรสนุกสนุกมานำเสนออีกแล้ว
อ่า อะไรสนุกคืออะไรฮะ
ก็เป็นพวกอุปกรณ์สนุกสนานเอามาเล่นแบบสไลด์ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดอะไรเงี้ย
อ๋อ พี่วันที่ไม่ได้ขายสไลเดอร์อะไรอย่างนั้นนะครับ อุปกรณ์เครื่องสนามเด็กเล่นอะไรอย่างนั้น
เก้ขออุปกรณ์ได้ปะแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
อะไรวะ เฮ้ยใจเย็นน้อง ไอ้น้องใจเย็น
พูดอะไรไม่ถูกใจ
โอเค โอเค โอเคยอมแล้วครับยอม
พูดอะไรไม่ถูกใจ
ยอม อ่ะ วางวางเข้าเรื่องเข้าเรื่องดีกว่า
อ่ะต่อต่อต่อ
นะฮะ
อ่ะต่อต่อต่อ
อันนี้มีแท็บเล็ตนะครับ จากทาง Acer นะครับ
ค่ะ
ใน
ค่ะ
รุ่น iconia Tab เอ ห้าหนึ่งศูนย์
เอ ห้าหนึ่งศูนย์
อ่านะครับ หน้าจอสังเกตลองสัมผัสมันหน่อยละกัน
เออตัวนี้นั่นเอง
อ่า ใช้ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยครับ เป็นแท็บเล็ตที่มีหน่วยประมวลผลใหม่ล่าสุด
ค่ะ
เป็น NVIDIA Tegra สาม
เทก้าทรี
ซึ่งเป็น อ่า ซี พี ยู ที่เป็น Quad Core นั่นเองครับ
สี่แกนประมวลผล
ถูกต้อง
อืม
วันนี้อันนี้ไม่ธรรมดานะ Quad Core
อ่ะแน่นอนแน่นอน
นะฮะถ้า Flip Core นี่กี่ Flip Core นี่เท่าไหร่
ฟิปห้าไงคะ
อ่า มันไม่มี ห้า core มีแค่สี่นะฮะ
<laughs> แหมเดี๋ยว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 
โอเคเรามาดูหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน้าตาของ interface ไอตัวของ Acer Iconia Tab เอ ห้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
กันหน่อยดีกว่านะครับ หน้าจอนะครับก็เป็นแท็บเล็ต Full Size นะครับ สิบจุดหนึ่ง
ค่ะ
นิ้ว
สิบจุดหนึ่งอืม
นะครับ เป็น ดับเบิลยูเอ็กซ์ จี เอ นะครับ
ค่ะ
Resolution อยู่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ
ก็ชัด
ก็ชัดอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่พี่สังเกตอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็หน้าตาจะเหมือน iconia Tab รุ่นรุ่นกันก่อนนี่แหละแต่ว่าพี่สังเกตว่ากล้องเนี่ย
รุ่นก่อนๆ ค่ะ
มันเอียงไปเบ้มาทางซ้ายมือนิดนึง
เออใช่ไม่อยู่ตรงกลาง
สังเกตไหมกล้องหน้าใช่ไหมฮะ ย้ายมานิดนึง แล้วก็รวมถึง interface ก็ดูเหมือนเดิมเกือบจะเหมือนเดิมทุกอย่าง
อันนี้เหมือนเดิมมีแค่ตรงนี้กล้อง
ที่กล้องที่เบ้ไปนิดนึงนะฮะ
เพราะว่าอะไรคะ
พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปถามทาง Acer ดูอีกทีนึง
อ๋อเพราะว่าเก้ว่าเขาเป็นเพราะว่าเขาตาเอียง
อ๋อ คนทำสายตาเอียง
อืม หรือไม่แบบเป็นเกาหลีไง ต้องแบบเบี่ยงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอามันแอปเบล
เออ อารมณ์ประมาณนั้น
อ๋อประมาณนั้นนะฮะ
ขอดูข้างหลังหน่อยนะ
ข้างหลังก็ได้นะครับ อ่า มีสัญลักษณ์แปลกๆขึ้นมานะครับมีโลโก้ก่อนแหละ
ค่ะ
คือโลโก้ของ Acer
ค่ะ
แล้วก็สัญลักษณ์ห้าห่วงแบบนี้
กระเบื้อง
กระเบื้องห้าห่วง
อืม
คุณผู้ชมครับ กระเบื้องห้าห่วง
เออ เร็วเร็วเร็วต่อคือ
มันเป็นสัญลักษณ์อะไรน้องเก้เอาอีกที เดี๋ยวพี่จะใช้นี่ตีแล้วเนี่ย
โอลิมปิก
อ่ะ
โอลิมปิก
เป็นโอลิมปิกนั่นเองนะครับ ว่าปีนี้เป็นปีที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ลอนดอนนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่ง Acer ก็เป็น Worldwide Partner
อ๋อค่ะ
ของกีฬาโอลิมปิกด้วย
เป็นผู้สนับสนุน
ใช่นะครับ โอเค ด้านหลังก็จะมีกล้องนะครับ แต่ว่าตัดตัว
ค่ะ
แอล อี ดี Flash ออกไปด้วย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ด้านล่างก็จะมีตัว
ค่ะ
Dolby Digital Surround ใช่ไหมเอ่ย
การันตีเรื่องเสียง
การันตีเรื่องเสียงว่ามันแรงมาสมควรนะฮะ body เป็นสีเงิน
ค่ะ
metallic นะครับ แล้วก็มีพื้นผิวเป็น texture แบบ
เป็นจุดๆอืม
หลุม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 ให้เราสามารถจับให้มันกระชับได้
ค่ะ จับได้ ใช่ค่ะ
นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าตาของ
ด้าน
interface รอบๆ ก็มัน
ค่ะ
คงเดิมนะฮะมีปุ่ม volume ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่ม
power ตรงนี้
ใช่ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ปุ่ม
อุ้ยปุ่มนี้เก๋มากเลยอ่ะ
เป็นปุ่ม volume up down นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เขาจะบอกเลยว่าอันนี้ up down บางทีเราจะสับสนเนาะ ต้องกดไปก่อนลองดูอะไรเงี้ยแต่นี้บอก
ใช่ บางทีมืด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 จึ๊บจึ๊บอ่า จับได้แล้วรู้แล้วนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ด้านนี้จะมีอะไรบ้างครับน้องเก้ด้านขวามือนะครับ
นี่ค่ะ
ก็จะมีพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้หนึ่งพอร์ตด้วย
หนึ่งพอร์ต
แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมาจะเป็นช่องสำหรับใส่
ค่ะ เอส ดี card
เอส ดี card นั่นเองนะครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูในส่วนหน้าตาข้างใน interface กันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
นะครับ โอเค ก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นี่เลยนะฮะ
อืม นี่ที่ลอนดอนหรือเปล่าคะ
ที่ลอนดอนที่เมืองไทยนี่แหละบ่ายสามกว่านะครับ
เจอ <laughs> แหมไม่เท่เลย
อ่าเรา หน้าตาจะดูแปลกจากเดิมเนื่องจากมันเป็นระบบปฏิบัติการแบบใหม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น Android สี่จุดศูนย์ Ice Cream Sandwich นะครับอืมแล้วก็
ไอศครีมแซนด์วิช
โอเค มาดูในส่วนของสเปคกันหน่อยนะครับ มันจะมี about tablet ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะดูสเปคนี่อย่างที่บอกเป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดสาม
ค่ะ
นะครับ โมเดลเป็น เอ ห้าหนึ่งศูนย์
อื
นะครับ โอเค มาดู device information Hardware ของเจ้าเครื่องตัวนี้กัน
ม
ก็เป็น Flex version นะครับ แล้วก็มี ซี พี ยู เป็น NVIDIA Tegra ทรี นะครับ
เทกาทรี
มีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ต่อคอนะฮะ แล้วก็มี ROM อยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ แต่สามารถใส่
ค่ะ
micro เอส ดี card เพิ่มความจุของ
เพิ่มได้อีก
ได้อีกนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันต่างๆที่มีในเครื่องหน่อยดีกว่านะครับ จุดพิเศษของตัว iconia ทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแอปพลิเคชันที่เป็น widget ของทาง Acer เขาเอง นี่ก็คือ
ค่ะ
Acer Ring นะครับ ก็เป็น
อืม
shortcut ในการเข้าสู่เมนูต่างๆ ง่ายๆนะครับ ก็อย่างเช่นจะเข้าไปแกลเลอรี่
ค่ะ
เข้าเบราว์เซอร์ หรือจะเข้า screenshot จะถ่ายรูปก็สามารถทำได้เลย
ค่ะ เลือกตรงนี้ได้เลย
กดทีเดียวอยู่ทุกอย่างนะครับ
อืมค่ะ
ก็โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวนะ ยังไม่มีที่เป็น สามจี
อ๋อใส่ซิมไม่ได้
ก็คือยัง ยังใส่ซิมไม่ได้นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับที่
น่าสนใจทีเดียว
มีความน่าสนใจเหมือนกันด้วยราคาที่มันก็ไม่สูงมากด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเพิ่งเปิดตัวด้วยนะฮะก็ยังใหม่อยู่นะครับ
อืม
ใครที่เป็นสาวกแท็บเล็ตของ Acer ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
Acer Thailand
ใช่ที่ได้ส่งเจ้าตัว เอ ห้าหนึ่งศูนย์ มาให้เราได้ลองพรีวิวเล่นกันนะครับ
เล่นกัน ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในเทปหน้าครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ